ยังไม่สุดนะ ยังต่อยกที่สองนะครับผมยกที่สองนี่ชันกว่าเก่าอีก อันเมื่อกี้ว่าเบสิกนะครับผม อันที่สองนี่หนักกว่าเก่า มันเหมือนมีอาการผึกอมนะ เหมือนอาบน้ำมาใหม่ๆนะ
นี่แหละ
โอ้โหดูทรงผม
เขา
เนี่ย
แสงมันโอเวอร์
เออ หนึ่ง
ยังไปต่ออีกนะ
สองสาม
วัดสวรรค์ขั้นที่หนึ่งเนี่ยยังลำบากแล้ว
เอา
สวรรค์ขั้นที่สองเนี่ยหนักกว่าสวรรค์ชั้นที่หนึ่งอีก
ยังเหลืออยู่ไกล
ดูครับ
ไป ดูครับไปทุกคน
เอามาทุกคน
โอ้
สวรรค์ชั้นฟ้ากำลังจะถึงแล้ว
ไป
ก็ขึ้นไปได้
ไหนๆก็มาแล้วต้องไปสุดครับ
step ที่3
ไป นี่ครับ <laughs> ว่าไง <laughs> ไป อยากไปอีกนะครับ มันเหมือนมีอาการผึกอมนะ <laughs> เหงื่อก็เค็มเค็ม ยังไปอีกนิดนึงนะฮะ ไป วิวครับผมวิวสวยมาก โอ้โหสองข้างฝั่งนะ แจ่มจริง โอ้โห สภาพ ทางขึ้นเมื่อสักครู่ โอ้โหสุดจริง โอ้โห ยังงงตัวเอง ขึ้นมาได้ยังไง
คนขับ
สภาพแต่ละคน
ชิวๆเลย
ไปอาบน้ำมาจากไหนเนี่ย
คนขับชิวๆเลย
จะขอถ่ายภาพนิ่งแล้วเราก็จะไปถ่ายคลิปต่อไปพระเยซู
โอ้น้ำหนักหายไปแล้วเป็นโลเลยนะเนี่ย
โอ้โห นี่ฮะสภาพ เหมือน
เดี๋ยวจะพาไปพระเยซูกลับเลยเข้ามาเนี่ย
ถ่ายหมูนี่
โอ้โหเหมือนอาบน้ำมาใหม่ๆนะ
นี่แหละ
โอ้โหดูทรงผมโอ้โห
เอาถ่ายรูปมาเอากล้องมาถ่ายรูปให้มา
ดู
เอากล้องไผมาถ่าย
สุดยอดแล้ว
เอากล้องไอ้กล้องเจ้าบ่
โอ้โหวิวสวยมาก
เอาแก้มาถ่ายรูปอยู่
โอ้โหไผ่กำลังออกหน่อครับเนี่ย เฮ้ยเก็บไผ่ เหนื่อยมาก โอ้ สุดๆ ดูสภาพครับ วิว นี่ แลกกับบรรยากาศสวยมาก นี่ฮะ เห็นไหม